สี่สิบห้าพรรษา ของพระพุทธเจ้า พระนิพนธ์ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ตามอธิบายในอรรถกถานั้น มนะอันเป็นอายตนะที่หก หรือเป็นทวารที่หก ต้องประกอบด้วยอายตนะห้าข้างต้นเสมอ จึงจะเกิดวิญญาณตามสาย ได้แก่ เมื่อจักษุ ตา และรูปมากระทบกัน ต้องกระทบถึงมนะด้วย จึงจะเกิดจักขุวิญญาณ ความรู้สึกเห็นรูปทางตา โสตะ หู สัททะ เสียง กระทบกัน จะต้องกระทบกับมนะด้วย จึงเกิดโสตวิญญาณ ความรู้สึกได้ยินเสียงทางหู ฆานะ จมูก คันทะ กลิ่น กระทบกัน ต้องกระทบถึงมนะด้วย จึงจะเกิดฆานวิญญาณ ความรู้สึกเป็นกลิ่นทางจมูก ชิวหา ลิ้น รสะ รส กระทบกัน ต้องกระทบถึงมนะด้วย จึงจะเกิด ชิวหาวิญญาณ ความรู้สึกรู้รสทางลิ้น กายะ กาย โผฏฐัพพะ สิ่งที่ถูกต้อง กระทบกัน ต้องกระทบถึงมนะด้วย จึงจะเกิด กายวิญญาณ ความรู้สึกกระทบทางกาย ส่วนข้อที่หกนั้น มนะกับธรรมะ คือเรื่อง กระทบกัน ก็เกิด มโนวิญญาณ ความรู้สึกรู้เรื่องทางมนะ ฉะนั้น มนะข้อที่หก จึงต้องเกี่ยวข้องกับอายตนะห้าข้างต้นอยู่เสมอ และท่านอธิบายในพระอภิธรรมละเอียดไปกว่านั้น เช่น ข้อที่หนึ่ง จักษุ ตา รูปะ ท่านเรียกว่า วันนะ คือสี แล้วก็ต้องมีแสงสว่าง มีมนสิการ คือการกระทำไว้ในใจ จึงจะเกิดเป็นจักขุวิญญาณ ความรู้สึกเห็นรูปทางตา มนสิการะ การกระทำไว้ในใจก็คือมนะ ดังที่ได้อธิบายแล้ว เป็นอันว่าในอายตนะห้าข้างต้นนั้น รูปเป็นต้น ต้องกระทบทั้งจักขุประสาทตามทางของตน และต้องกระทบทั้งมนะในขณะเดียวกัน ท่านแสดงว่ารวดเร็วมาก เมื่อรูปมากระทบกับจักษุ ก็กระทบถึงมนะด้วยทันที เหมือนอย่างนกที่บินมาจับที่กิ่งไม้บนต้นไม้ เงาของนกก็กระทบไปถึงพื้นดินทันที เกือบจะเรียกได้ว่าในขณะเดียวกัน ตามที่อธิบายมานี้พึงสังเกตคำสามคำ วิญญาณคำหนึ่ง มนะหรือมโนคำหนึ่ง จิตอีกคำหนึ่ง คำทั้งสามคำนี้ใช้ต่างกัน วิญญาณนั้นใช้ในความหมายเพียงรู้สึกเห็นรูปเป็นต้น ดังที่อธิบายมาแล้วเท่านั้น ไม่ได้มีความหมายเป็นอย่างอื่น คือไม่ได้หมายไปถึงสภาพที่จะไปเกิดต่อไป ซึ่งเป็นตัวยั่งยืน มนะหรือมโน ก็มีความหมายเพียงทวารหรืออายตนะที่หก มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับอายตนะห้าข้างต้น กับเกี่ยวข้องธรรมะคือเรื่องของรูปเสียงเป็นต้น ที่ได้ประสบพบผ่านมาแล้ว ดังที่ได้อธิบายมาแล้วเท่านั้น คือมีหน้าที่เป็นอายตนะคือที่ต่อ หรือเป็นทวาร คือเป็นช่องทางสำหรับจิตดำเนิน เหมือนหนึ่งอายตนะห้าข้อข้างต้น ส่วนจิต มีความหมายเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ซึ่งไม่มีสรีระคือรูปร่าง แต่ว่าอาศัยอยู่ในคูหา ที่แปลว่าถ้ำ คือในกายอันนี้มีหน้าที่เป็นผู้รู้ เป็นผู้แสดงเจตนา ความจงใจประกอบกรรม มีหน้าที่ที่จะดำเนินออกมารู้ตามวิถีที่กล่าวมานั้น และเป็นที่จะต้องปฏิบัติอบรม ให้เป็นศีล ให้เป็นสมาธิ และให้ประกอบด้วยความรู้เป็นตัวปัญญา ตลอดจนถึงให้เป็นผู้วิมุตติคือเป็นผู้หลุดพ้น ดังในท้ายของอนัตตลักขณสูตร และอทิตตปริยายสูตรที่อธิบายมาแล้ว ก็แสดงว่าจิตของท่านเหล่านั้นวิมุตติหลุดพ้นจากอาสวะคือกิเลสที่นอนจมหมักหมมอยู่ แม้เช่นนั้นก็ไม่มีพระพุทธภาษิตสักแห่งหนึ่ง แสดงว่าจิตเป็นอัตตาคือตัวตน แต่กลับมีพระพุทธภาษิตแสดงไม่ให้ถือว่า จิตเป็นอัตตาคือตัวตน ในพระสูตรนั้นได้แสดงว่าถือว่ากายเป็นตัวตนเสียยังดีกว่า ถือว่าจิตเป็นอัตตาคือตัวตนเป็นการไม่ดี เพราะว่าจิตเป็นธรรมชาติที่ดิ้นรนกระสับกระส่ายอยู่เสมอ เหมือนอย่างวานรที่ดิ้นรนกระสับกระส่ายอยู่เสมอ เมื่ออยู่บนต้นไม้ก็โยนตัวจับกิ่งนี้ ปล่อยจากกิ่งนี้ไปจับกิ่งนั้น ปล่อยจากกิ่งนั้นไปจับกิ่งโน้น ฉะนั้นถ้าหากว่าจิตเป็นอัตตา อัตตาเข้าเท่ากับวานรที่มีธรรมชาติหลุกหลิกดังกล่าวมาแล้วนั้น ท่านจึงไม่ให้ถือจิตเป็นอัตตาคือตัวตน หลักธรรมในพระพุทธศาสนานั้นก็ไม่ให้ถืออะไรทั้งหมดว่าอัตตาคือตัวตน ถ้าไปถือเข้าก็แสดงว่ายังมีอุปาทานคือความยึดถือและก็จะต้องคิดปั้นสิ่งที่ถือนั้นให้เป็นนั่นเป็นนี่ เมื่อยังคิดปั้นว่าเป็นนั่นเป็นนี่อยู่ ก็ยังเป็นภพหรือเป็นภาวะหรือภวะอยู่ เมื่อเป็นตนหรือเป็นภาวะหรือภวะอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ ก็ยังจะต้องเป็นสิ่งที่เกิดดับ เพราะเป็นสิ่งที่คิดปรุงแต่ง ฉะนั้นจึงให้ปล่อยวางทั้งหมด ส่วนธรรมอันใดที่มีอยู่ที่เป็นอยู่อย่างไร ก็คงมีอยู่หรือเป็นอยู่ไปเช่นนั้น คือว่าปล่อยให้เป็นไปตามธรรมดาตามเรื่อง คราวนี้จะย้อนมาทำความเข้าใจในเรื่องนามธรรมอีกสักเล็กน้อย คือตามที่กล่าวว่านามธรรมเป็นวิถีจิต ซึ่งเกิดเป็นวงกลมอยู่เสมอ ไม่ใช่เกิดอย่างเดียว ดับด้วยอยู่เสมอ เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น เมื่อตามองเห็นหนังสือ ก็เกิดจักขุวิญญาณ คือความรู้สึกเห็นขึ้น แล้วก็เวทนา คือเป็นสุข หรือเป็นทุกข์ หรือเฉยๆ แล้วเกิดสัญญา คือความจำหมาย แล้วเกิดสังขาร คือความคิดปรุง หรือว่าปรุงคิดในสิ่งที่เห็นนั้น เมื่อคิดปรุง หรือว่าปรุงคิดไป ก็เกิดวิญญาณ คือความรู้สึกขึ้นในเรื่องที่ปรุงหรือคิดนั้นไปด้วย แล้วเกิดเวทนา เกิดสัญญา เกิดสังขาร แล้วก็มาวิญญาณ วนกันไป คราวนี้พอหูได้ยินเสียง เช่น ได้ยินเสียงนาฬิกาตี ก็ทิ้งเรื่องหนังสือไปเกิดโสตวิญญาณ คือความรู้สึกได้ยินเสียงนั้นอีก แล้วเกิดเวทนา เกิดสัญญา เกิดสังขาร เกิดวิญญาณ เกิดเวทนา เป็นวงกลมไปในสิ่งที่ได้ยินนั้นอีก คราวนี้จมูกได้กลิ่นธูปหรือกลิ่นอะไรอย่างอื่น นามธรรมก็มาเกิดในเรื่องกลิ่น เรื่องเสียงนั้นก็หายไปเลิกกันไป เมื่อบริโภคอาหาร ลิ้นได้ประสบกับรส ก็เกิดนามธรรมในเรื่องของรสนั้น กายได้ถูกต้อง เช่นว่าได้อาบน้ำ ก็เกิดนามธรรมในเรื่องของสิ่งที่ถูกต้องนั้น แล้วบางทีมนะไปกระทบกับธรรมะ คือว่าย้อนไปคิดถึงเรื่องในอดีตที่ประสบพบผ่านมาแล้ว ก็เกิดนามธรรมในสายของมนะวนกันไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้น วันหนึ่งวันหนึ่ง ตั้งแต่ตื่นนอนเช้าเรื่อยมา นามธรรมจึงเกิดดับไปนับไม่ถ้วนตามที่ประสบ และถ้าเรื่องใดมีความมุ่งใจอยู่มาก ก็ต่อกันไปได้นาน แต่ถ้าเรื่องใดความมุ่งของใจน้อย นามธรรมในเรื่องนั้นก็น้อย สุดแต่ว่าจะมีความมุ่งใจน้อยหรือมากอย่างไร ฉะนั้นรูปกับนามจึงเป็นส่วนที่ทุกๆคนมีอยู่อาศัยอยู่ทำงานอยู่ตามหน้าที่และมีอาการที่เกิดดับอยู่เสมอ ไม่มีเวลาที่จะว่างเว้น ถ้าพิจารณาดูก็จะเห็นความจริงอันนี้ได้ ความเกิดดับของรูปนั้นอาจจะเห็นได้ง่ายส่วนความเกิดดับของนามนั้นเมื่อพิจารณาก็พอจะเห็นได้ง่ายเหมือนกันเพราะเป็นเรื่องที่เกิดกับใจแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นและดับไปรวดเร็วมากเพราะอาการของใจเป็นสิ่งที่ละเอียดและเป็นสิ่งที่รวดเร็ว ในอทิตตปริยายสูตรนี้พระพุทธเจ้าได้ยกขึ้นแสดงเพียงแต่เวทนาด้วยทรงชี้ให้เห็นว่า เป็นของที่ร้อนหรือถูกเผาให้ไหม้อยู่เสมอ เท่ากับว่าทรงแสดงทุกขสัจความจริงคือทุกข์ ต่อจากนั้นก็ทรงแสดงสมุทัยสัจความจริงคือเหตุให้เกิดทุกข์แต่ว่าในพระสูตรทรงยกเอาราคะโทสะโมหะและพระบุคคลมีราคะโทสะโมหะเป็นไฟที่แผดเผาอยู่เสมอจึงได้เดือดร้อนอยู่ด้วยความโศกเป็นต้น และด้วยความเกิดแก่ตายซึ่งเป็นสภาพธรรมดาต่อจากนั้นก็แสดงมรรคสัจความจริงคือมรรคได้แก่ปัญญาที่กำหนดพิจารณาให้รู้เห็นตามเป็นจริง แล้วก็ทรงแสดงนิโรธสัจความจริงคือความดับทุกข์ตั้งแต่ต้นเกิดนิพพิทาความหน่ายแล้วเกิดวิราคะความสิ้นราคะ เกิดวิมุตติความหลุดพ้นเกิดวิมุตติญาณทัศนะความรู้เห็นว่าหลุดพ้นมีในเดียวกันกับที่แสดงไว้ในท้ายอนัตตลักขณสูตร พรรษาที่สอง สาม สี่ พระเวฬุวันกรุงราชคฤห์ มคธ พระเจ้าพิมพิสาร เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงอบรมปุราณชฎิล จนได้อุปสมบท และได้ฟังธรรมะสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ประทับอยู่ที่ตำบลคยาสีสะนั้น ตามพระพุทธอัธยาศัยแล้วก็ได้ทรงนำภิกษุทั้งหมดนั้นเสด็จไปสู่กรุงราชคฤห์ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของมคธรัฐ มคธรัฐปรากฏตามหลักฐานต่างๆว่าในเวลานั้นเป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองมีอำนาจมาก เมืองหลวงเรียกกันโดยมากว่าราชคหะแต่ในภาษาไทยเรียกว่าราชคฤห์ ในสมัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงอุบัติขึ้นนั้นพระเจ้าแผ่นดินทรงพระนามว่าพิมพิสารในภาษาบาลีใช้คำเรียกว่าราชามาคโทเป็นคำยกย่องเท่ากับเป็นมหาราชแห่งแคว้นมคธและใช้คำนำพระนามว่าแสนิโย คือมีคำต่อไปว่าเสนิโยพิมพิสาโรเป็นคำไทยว่าพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นจอมทัพ ปรากฏเรื่องว่ากรุงราชคฤห์ ซึ่งเป็นนครหลวงนั้นตั้งอยู่ในระหว่างภูเขาห้าลูกคือเขาคิชกูฏ เขาเวภาระเขาเวปุลละ เขาอิสิคิลิและเขากาลกูฏ ล้อมรอบคล้ายเป็นคอก เพราะฉะนั้นจึงมีคำเรียกอีกคำหนึ่งว่าคิริพพชะแปลว่าข้อเขา เมืองหลวงเดิมว่าตั้งอยู่บนเนินเขาแต่ว่าถูกไฟไหม้บ่อยๆพระเจ้าพิมพิสารจึงย้ายลงมาตั้งที่เชิงเขาข้างล่างซึ่งเป็นที่ราบแต่ก็ยังอยู่ในระหว่างแห่งภูเขาทั้งห้านั้น ต่อมาปลายสมัยพุทธกาลพระเจ้าอาชาติศัตรูจึงได้ไปสร้างเมืองใหม่อีกเมืองหนึ่งภายนอกจากวงล้อมของเขาทั้งห้าลูกนั้นทางด้านทิศเหนือ กรุงราชคฤห์เจริญมีคนมากคณาจารย์เจ้าลัทธิไปอาศัยอยู่มากและก็ปรากฏว่าพระเจ้าแผ่นดินก็ได้ทรงอุปถัมภ์ลัทธิต่างๆตามควรหรือไม่อุปถัมภ์ก็ไม่ทรงเบียดเบียนปล่อยให้มีความสะดวกในการที่จะแสดงลัทธิของตนในสมัยนั้น พระเจ้าพิมพิสารทรงได้แคว้นกาสิคามเป็นของขวัญจากแคว้นโกศล ในคราวทรงอภิเษกกับพระราชกนิษฐภคินีของพระเจ้าปเสนทิแห่งแคว้นโกศลดังที่ได้เล่าแล้ว พระพุทธเจ้าได้เสด็จมุ่งไปสู่กรุงราชคฤห์ก่อน อย่างหนึ่งว่าเพื่อทรงเปลื้องปฏิญญาณที่ได้ทรงให้ไว้แก่พระเจ้าพิมพิสาร อีกอย่างหนึ่งว่าเพื่อทรงประดิษฐานพระพุทธศาสนาในที่เจริญก่อน ข้อที่ว่าทรงเปลื้องปฏิญญานั้นดังที่มีเรื่องเล่าว่าเมื่อได้เสด็จออกทรงผนวดทีแรกในขณะที่เสด็จไปลองทรงศึกษาบ้างทรงปฏิบัติด้วยพระองค์เองบ้างเพื่อประสบโมกขธรรมคือธรรมเป็นเครื่องพ้นทุกข์นั้นก่อนที่จะเสด็จไปถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ซึ่งเป็นสถานที่ทรงทำความเพียรจนตรัสรู้ก็ได้ทรงผ่านกรุงราชคฤห์ และประทับอยู่ที่เขาปันทวะ พระเจ้าพิมพิสารได้ทรงทราบก็ได้เสด็จไปเพื่อทรงพบ และตามเรื่องเล่าว่าพระเจ้าพิมพิสารได้ตรัสถามถึงเหตุที่ทรงออกผนวด เมื่อได้ทรงตอบแล้วพระเจ้าพิมพิสารก็ได้รับสั่งชวนให้ทรงลาผนวดจะทรงแบ่งราชสมบัติให้ครอบครองครึ่งหนึ่ง พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงรับเมื่อเป็นเช่นนี้พระเจ้าพิมพิสารจึงขอให้เสด็จกลับมาแสดงธรรม ในเมื่อได้ทรงประสบพบธรรมนั้นแล้ว ฉะนั้น เมื่อได้ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณแล้วจึงได้เสด็จมายังกรุงราชคฤห์ก่อนประเทศหรือนครอื่น อีกอย่างหนึ่ง ทรงมุ่งจะมาประดิษฐานพระพุทธศาสนาในที่ที่มีความเจริญก่อน เพราะวิธีประกาศพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้านั้นจะเห็นได้ว่าได้ทรงประกาศแก่นักบวชซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมามุ่งดีมาและเป็นผู้คงแก่เรียนมาแล้ว ในฝ่ายคฤหัสถ์ก็ทรงมุ่งประกาศแก่บุคคลที่เป็นหัวหน้าคนเช่นพระเจ้าแผ่นดินมหาอมาตย์ และแก่พราหมณ์คฤหัสถ์ซึ่งเป็นผู้คงแก่เรียนต่างๆเมื่อบุคคลเหล่านี้ได้ดวงตาเห็นธรรมรับนับถือพระพุทธศาสนาแล้วคนอื่นๆก็นับถือตามไปด้วยเป็นอันมากหรือไม่เช่นนั้นก็เกิดความสนใจตั้งใจที่จะสำเนียกศึกษาปฏิบัติเพราะบุคคลที่ได้ทรงแสดงธรรมโปรดก่อนเหล่านั้นก็ล้วนเป็นที่เคารพนับถือของเหล่าประชาชน ด้วยเหตุนี้พระพุทธศาสนาจึงได้แพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว และพระพุทธเจ้าเองก็ทรงปลอดภัยจากบรรดาผู้มีอำนาจในบ้านเมืองเป็นต้นเพราะว่าได้ทรงให้บรรดาผู้มีอำนาจเหล่านั้นยอมรับนับถือทั้งได้ทรงปฏิบัติพระองค์เองไม่ทรงข้องแวะกับการบ้านการเมืองทุกๆอย่าง ทรงมุ่งประกาศพระพุทธศาสนาไปโดยส่วนเดียว ดังจะพึงเห็นได้จากพระพุทธประวัติที่จะกล่าวในอันดับต่อไป เมื่อเสด็จเข้าสู่กรุงราชคฤห์นั้น ไม่ได้เสด็จเข้าไปทีเดียวได้ประทับพักที่ลัทธิวันอันแปลว่าสวนตาลหนุ่ม น่าจะเป็นสถานที่สำหรับปลูกเพาะต้นตาล พระเจ้าพิมพิสารได้ทรงทราบกิตติศัพท์คือเสียงที่พูดเล่าลือกันว่า พระสมณโคดมผู้สักยบุตรออกผนวดจากสักยะตระกูลได้เสด็จมายังกรุงราชคฤห์ เวลานี้ได้พักอยู่ที่ลัทธิวันสวนตาหนุ่ม กิตติศัพท์คือเสียงที่พูดกันระบือถึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ฟุ้งกระจรไปว่า พระองค์เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมไพเราะในเบื้องต้น ท่ามกลางที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ศาสนาพร้อมทั้งอรรถะทั้งพยัญชนะบริบูรณ์บริสุทธิ์ทั้งหมด ฉะนั้นการที่จะได้พบได้เห็นพระอรหันต์เห็นป่านนั้นเป็นกิจที่ดีที่ชอบ พระเจ้าพิมพิสารพร้อมทั้งบริวารสิบสองนหุตเป็นพวกพราหมณ์คฤหบดีชาวกรุงมคธก็ได้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงที่ประทับนั้น องค์พระมหากษัตริย์เองได้ทรงอภิวาทพระพุทธเจ้าแล้วประทับนั่งณที่ส่วนข้างหนึ่ง ฝ่ายพวกพราหมณ์คฤหบดีชาวมคธสิบสองนหุตนั้นได้แสดงกิริยาต่างๆกันบางพวกก็ถวายอภิวาทบางพวกก็กล่าววาจาปราศัยชื่นชมยินดีบางพวกก็เพียงพนมมือไปทางพระพุทธเจ้าบางพวกก็ร้องประกาศชื่อโคตรของตนบางพวกก็เพียงเฉยๆอยู่ทั้งหมดก็นั่งอยู่ตามที่อันควรแก่ตน ท่านแสดงว่าบริษัทเหล่านั้นโดยมากสงสัยว่า พระพุทธเจ้าได้ทรงประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของท่านอุรุเวลกัสสปะหรือว่าท่านอุรุเวลกัสสปะนั้นประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้ทรงทอดพระเนตรเห็นอาการของบริษัท ที่ยังมีความเคลือบแคลงอยู่ดังกล่าวก็ได้ตรัสถามท่านอุรุเวลกัสสปะขึ้น โดยความว่า ท่านได้เห็นอะไรจึงได้ละทิ้งลัทธิบูชายัญเดิมของตนเสีย ท่านอุรุเวลกัสสปะก็กราบทูลว่า ลัทธิบูชายัญนั้นสรรเสริญกามคือสิ่งที่น่าปรารถนาพอใจเช่นรูปเสียงกลิ่นรสและสรรเสริญสตรีท่านได้รู้ว่านั่นเป็นมลทินจึงไม่ยินดี พระพุทธเจ้าได้ตรัสถามว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นท่านยินดีอะไร ท่านอุรุเวลกัสสปะก็กราบทูลว่า ท่านเห็นธรรมที่สงบไม่มีกิเลส ที่เป็นเครื่องข้องเกี่ยวเป็นธรรมะที่ไม่แปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมะที่ไม่มีผู้อื่นจะพึงแนะนำได้นอกจากจะพึงรู้ด้วยตนเอง ท่านได้ประสบพบเห็นธรรมะนั้นแล้วจึงไม่ยินดีในลัทธิวิธีบูชายัญ ครั้นท่านกราบทูลแล้วท่านก็ได้ซบศีรษะลงที่พระบาทของพระพุทธเจ้าแล้วก็กราบทูลขึ้นว่าพระองค์เป็นศาสดาของตน ตนเป็นสาวก บริษัททั้งหมดนั้นครั้นได้ฟังจึงเกิดเลื่อมใส สิ้นความเคลือบแคลงสงสัยพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแสดงอนุปุพพพิกถาและอริยสัจสี่ซึ่งท่านแสดงว่าบริษัททั้งหมดเมื่อได้ฟังแล้วสิบเอ็ดส่วนได้เกิดดวงตาเห็นธรรมและอีกส่วนหนึ่งได้ตั้งอยู่ในสรณคม ครั้นแล้วพระเจ้าพิมพิสารก็ได้กราบทูลแสดงว่าความปรารถนาของพระองค์ได้ตั้งไว้ห้าข้อได้สำเร็จบริบูรณ์ในบัดนี้แล้วคือ ข้อที่หนึ่ง ได้ทรงตั้งความปรารถนาไว้ว่าขอให้ได้ทรงอภิเษกเป็นพระราชาแห่งมคธรัฐ ข้อที่สองขอให้พระอรหันต์ได้มาสู่แว่นแคว้นของพระองค์ ข้อที่สามขอให้พระองค์ได้เข้าไปนั่งใกล้พระอรหันต์ข้อที่สี่ขอให้พระอรหันต์ได้แสดงธรรมแก่พระองค์และข้อที่ห้าขอให้พระองค์ได้รู้ธรรมะของพระอรหันต์ทั่วถึง ได้ทรงสรรเสริญธรรมะของพระพุทธเจ้าและได้ทูลอาราธนาพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์สาวกให้เสด็จเข้าไปรับภัตตาหารในพระราชนิเวศในวันรุ่งขึ้น พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงรับด้วยอาการดุษณีภาพคืออาการนั่งนิ่งซึ่งเป็นวิธีรับของพระพุทธเจ้าและของพระสาวกนิ่งหมายความว่ารับอย่างมานิมนต์พระนิมนต์แล้วถ้าพระนิ่งหมายความว่ารับ บางทีถ้าไม่ทราบธรรมเนียมนี้ก็มักจะต้องถามต่อไปอีกให้ตอบอย่างใดอย่างหนึ่ง รุ่งขึ้น พระพุทธเจ้าและพระสาวกก็ได้เสด็จเข้าไปเสวยและฉันภัตตาหารในพระราชนิเวศ เสร็จแล้วพระเจ้าพิมพิสารก็ได้ทรงมีพระราชดำริว่าจะควรถวายที่ที่ไหนให้เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าและพระสาวกได้ทรงเห็นว่าที่อันควรจะเป็นที่ประทับนั้น หนึ่ง ควรจะเป็นที่ไม่ไกลหรือไม่ใกล้นักจากบ้าน สอง ควรจะเป็นที่มีทางสัญจรไปมาบริบูรณ์สะดวกแก่ผู้ที่ต้องการจะไปมาได้ สาม กลางวันไม่เป็นที่พลุกพล่านด้วยผู้คน กลางคืนก็มีความสงัดไม่มีเสียงอื้ออึงปราศจากลมที่เกิดจากผู้คนเดินไปมาพลุกพล่าน สี่ ควรจะเป็นที่ประกอบกิจของผู้บำเพ็ญพรตและเป็นที่หลีกเร้นในการบำเพ็ญพรต ห้า ควรที่พระบรมศาสดาจะประทับได้ ได้ทรงเห็นพระเวฬุวันคือสวนไผ่ซึ่งเป็นสนามหลวงอันอยู่ภายนอกพระนครในทางด้านทิศเหนือไม่สู้ไกลนักก็ได้ทรงหลั่งน้ำจากพระเต้าทอง กราบทูลถวายพระเวฬุวันนั้นด้วยความว่า ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายพระเวฬุวันนั้นแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงรับอารามคือสวน พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมะให้พระราชาทรงเห็นแจ่มแจ้งให้ทรงสมาทานให้ทรงอาถรรพ์และให้ทรงร่าเริงแล้วได้ทรงปรารภเรื่องนี้เป็นเหตุตรัสอนุญาตให้ภิกษุรับอารามอันหมายความว่าวัดเป็นที่อยู่อาศัยได้ ตามตำนานปรากฏว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จประทับจำพรรษาที่สองที่สามและที่สี่รวมสามพรรษาที่เวรุวันนี้ และได้มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นในระหว่างนี้หลายเรื่องซึ่งจะแสดงในอันดับต่อไป โปรดติดตามรับฟัง สี่สิบห้า พรรษาของพระพุทธเจ้าพระนิพนธ์สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ในตอนต่อไป